Toyota Hilux Revo Cab สองจุดสี่ Entry prerunner เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้ยกสูงสภาพดีมากๆ มือแรกไมล์แท้วิ่งอยู่ที่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้มี Inspection ยืนยันการันตีคุณภาพให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ รถคันนี้ ห้า ดาว ประวัติเกรด A เลยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยค่ะ ส่งเดือนละ แปดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้สุดๆ สภาพใหม่มากค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ แคปเปิดได้กว้างนะคะ สะดวกสบายในการเข้าออกมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ กระบะหลังก็กว้างนะคะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะยกสูงสภาพดีๆ คันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ นี่ค่ะ แคปเปิดได้สะดวกสบายในการเข้าออกมามากเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ